นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ขอโมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมสุนันท์โดมทอง พร้อมครอบครัวนะร่วมทำบุญทุกๆอย่างมา หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็บำรุงรายการธรรมะห้าร้อยบาท อุทิศให้กับนายพิสารโดมทอง คุณโยมจีน แช่สัวนะ และครอบครัวนะ ก็ทำบุญอุทิศ บุญกุศลให้กับ ญาติทั้งหลายนะมี อากงโมเต้านะอามงนะอากงโมย โมไตนะแซชัวอามาสิงทอแซเอง อากงอยู่คายแซจึงอามากิมเตียง แซชัวนะลูกกุมารเพชร นะคุณพ่อวิโรจน์จึงธีรพานิช และด็อกเตอร์จำนงจึงจิรพานิชเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้เจ้าสิน องค์เทพเทวดา ประจำตัว เจ้าที่เจ้าทางนะ ห้าพัน บาท ทุกอย่างมา โยมอนบอติลักษณะ ร่วมทำบุญนะสร้างพระพุทธรูปปางประสูติ แล้วก็พระนางสิริมหามายามา สองพัน บาทร่วมสร้างสามเณรราหุลมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็มหาสุตฉัตร หนึ่งพัน บาท คุณโยมพลิษฐาเอกหาไทยวัน ก็ร่วมสร้างมหาสุตฉัตรมาสามร้อยบาทญาติโยม ก็โมทนาญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะตอนนี้ก็ หายใจไม่คล่องญาติโยมวันนี้ เหมือนกับมีน้ำอยู่ในปอดนะวันนี้นะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วออกอากาศก็ไอจาม เพราะว่าเมื่อวาน นะตอนบ่าย สองโมง โยมก็นำเอาหิน ที่เป็น ดวงตา ของพญา จักรีนาคราชมานะก็ไม่ใหญ่ญาติโยมนะเป็นหินเหมือนหินธรรมดาเนี่ยนะ ขนาดไข่นกกระทา นะไข่นกกระทาใหญ่นะ เป็นสีขาวนวลๆ พิเศษกว่าหินทั่วไปตรงที่ว่าเป็นของพญา จักรีนาคราชนั่นเองซึ่ง พญา จักรีนาคราชบอกว่าเป็นของพิเศษ นะเป็นของ สูง ซึ่งจะนำมา ถวายไว้ที่นี่ นะก็ได้นำมาถวายเมื่อวานนี้ ทำให้ เมื่อเราได้รับ เนาะญาติโยมก็พญานาคก็รู้อยู่แล้วว่ามีพลังของเขาอยู่ เรารับพลังก็เลยเนี่ยนะ หายใจไม่คล่องเลยไอจาม จนกว่าจะคล่อง เป็นหินนะหินเราเนี่ยธรรมดาถ้ามองดูก็เหมือนหินธรรมดาจะดมแต่ว่ามันมีความพิเศษอยู่ ต่างจากหินธรรมดาทั่วไปอยู่ นะเพราะว่า เป็นของพิเศษ เนี่ยทำให้ หายใจไม่คล่องเหมือนกับเป็นบัดเลย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอมาถึงนะ ก็เดินทางมาจาก อินเดียเลยมาถึงก็ แวะมาเลย แล้วก็ พอถวาย กรวดน้ำ เมฆก็มืดมาเลยญาติโยม นึกว่าจะฝนตกหนักซะแล้วนะ พอพวกบริวารของพญาจักรีนาคราชตามกันมาเยอะ นะพอสักพักก็ เขาก็กลับกันไปนะก็เหลือแต่เนี่ย พอพญาจักรีนาคราชนี่เขาก็สละแล้ว ให้ดวงตามา สองดวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นสะพาน ไปยังดินแดนของพระศรีอริยเมตไตร ไปไหว้ พระจุลามณี นะเป็นอะไรที่พิเศษนะญาติโยมของ ได้เป็น ได้มานี่ก็พิเศษแล้วนะ เพราะเรา เห็นเองรู้เองนะ เห็น คอยดูพลังของเขา เนี่ยญาติโยมไอนะคือ คัดจมูกเลยอะนะ <laughs> คัดจมูกหายใจไม่ออกเลยเพราะพลังของ พญาจัตรีนาคราชนี่แหละ เมื่อมาปะทะกับเรา มนุษย์เราเนาะ พลังเราก็ กว่าจะเสริมกันได้ กว่าจะเข้ากันได้นี่ก็ต้องหลายวันหน่อย นะเหมือนกับเราเอง ได้รับ พลังใหม่เข้ามานะเหมือนกับได้ พญานาคนะพญา จัตรีนะมาเสริมพลังช่วยพลังเป็นพลังหนึ่ง เป็นพลัง ช่วยในการ สร้าง สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ นะสร้างสถานที่ถวายพระศรีอริยเมตไตร นะฉะนั้นเนี่ยญาติโยม ก็เป็นอย่างนี้ นะ เราก็ต้อง รับนะ พลังต่างๆเนี่ย เพราะเขามา <laughs> คือถึงเวลาเขาก็มาเนาะเราก็รับพลังแล้วเราก็เป็นหวัด หายใจไม่ออก สักพักก็คงจะดี ยังไงก็อย่าลืมญาติโยมนะวันที่ ห้าพฤษภาคม วันอังคารนะ ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เช้าเลย นะมาร่วมสร้างมหาเศวตฉัตร ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกัน ซึ่งมีการทำบุญเลี้ยงเพลพระภิกษุเก้ารูปด้วย นะญาติโยมอย่าลืม มาร่วมทำบุญกัน เป็นพิเศษ ถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการช่วยค้ำพระองค์อีกแรงหนึ่ง นะพวกเรา เพราะว่า อย่างเราเห็นแล้ว นะภัยต่างๆเกิดขึ้นเยอะ สยามประเทศ และพระพุทธศาสนา จำเป็น อย่างมาก ที่จะต้องอาศัย บุญญาบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงทศพิธราชธรรมทรงทศบารมี ซึ่งต้องอาศัยพระบารมีของพระองค์ เพื่อให้สยามประเทศ หรือประเทศไทยเรานี้แล้วก็พุทธศาสนา ข้ามไปถึง ศิวิไล นะเพราะว่าต้องอาศัย พระองค์ญาติโยมฉะนั้น การมาสร้างเศวตฉัตร ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันฉัตรมงคลนี้ ก็เหมือนกับเป็นการ ช่วยค้ำพระองค์ ให้ทรง มีพระ พลานามัยแข็งแรงยิ่งขึ้น แล้วก็มีพระชนมายุ อยู่อีกยืนยาว นะ มีพลานามัยแข็งแรงขึ้น เนี่ยญาติโยมฉะนั้นงานเนี่ย ต้องอาศัยอะไรเยอะนะ เนี่ยเมื่อเราเอง ต้องเจออะไรเยอะอย่างนี้ ฉะนั้นญาติโยมมาช่วยกันนะมาเองก็ประกาศบอก เป็นสะพานบุญ นะอีกไม่กี่วันแล้วนี่ญาติโยมจะถึงแล้ว มาตั้งแต่เช้าเลยแหละเพราะงานก็คงจะเริ่มตั้งแต่เก้าโมง นะตั้งแต่เก้าโมงซึ่ง ตอนเก้าโมงนี่ก็คอยดูว่าจะทำยังไงบ้างนะคอยดูออกอากาศได้หรือเปล่าหรือ ทำยังไงก็ถึงเวลาจะทราบ นะญาติโยมฉะนั้น วันอังคารที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะสำคัญนะ มาร่วมกัน สร้างมหาเศวตฉัตรถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้ว ทำบุญเลี้ยงพระ เก้ารูปด้วย รวมทั้งเราจะได้ปิดทอง พระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็จะได้เห็นนะ ได้เห็น ดวงตาของพญานาค เป็นยังไงหินยังไงที่ว่าเป็นดวงตาของพญานาค นะ <coughs> ญาติโยมก็อย่าลืม เนี่ย วันนี้ก็เลย มัน นะเหมือนกับ น้ำมูกนะอยู่ในจมูก มีอะไรติดอยู่ในจมูก ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไอจามญาติโยมนะ พออากาศไปก็ อึดอัดไปเนี่ยเป็นอย่างนี้ พลังของ พญาจักรีนะพญาจักรีนาคราชมาเมื่อวานนี่แหละรับพลังมาก็เลยร่างกายเราก็ เป็นอย่างนี้ เจออะไรที่มันหนักนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคล และพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนนะกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายสีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมดอกบัวตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทานญาติโยม ตั้งเอาไว้เป็นกรมธรรม์บุญนะเพื่อค้ำพวกเราให้อยู่ ได้สร้างทุกๆอย่างได้สำเร็จ ร่วมทำบุญในการแต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทองแล้วก็ ที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการ สร้างพระพุทธรูปสี่ปางตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้ก็เป็นปางประสูตินะกับพระนางสิริมหามายานั่นเอง ร่วมทำบุญในการ เจาะจงดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรญาติโยม นะเจาะจงถึงดินแดนพระศรีอริยเมตไตรตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองนะซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์นะญาติโยม ซึ่ง นี่เราก็ได้ดวงตาของเรือสุพรรณหงส์มาแหละก็คือดวงตาของพญานาคนี่แหละ นะจะเป็นดวงตาของเรือสุพรรณหงส์ ตั้งเอาไว้หนึ่งล้านกองทุนญาติโยมกองทุนละสองบาทนะ <coughs> ร่วมทำบุญในการ <coughs> สร้างมหาเศวตฉัตรญาติโยมนะ มหาเศวตฉัตร ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธณเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันนะ มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ญาติโยมก็มากันวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะ สำหรับวันที่นะวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมนะ ที่จะถึงนี้ญาติโยมก็มาร่วมถวายภัตตาหารเพลกัน นะมาตั้งแต่เช้าญาติโยมจะได้ร่วมสร้างมหาเศวตฉัตรกัน นะตั้งแต่เก้าโมงเนี่ยก็ทำพิธีแล้วฉะนั้นก็มาร่วมกันนะแล้วก็ ถวายภัตตาหารเพลกันตั้งนะช่วงเพลนะเก้ารูป วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นที่เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ไหมในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร